คะแนนไปจะง่ายๆต้องสู้กันสุดฤทธิ์นะครับวิ่งกดเวลาเหมือนกันต่อไปคู่ที่สามสลับลาย หมายเลข
พ่อครัวสุดหล่องานนี้
วันนี้ทำอะไรกิน
สุดหล่อและใจดี
หยิบแล้วอุดปากไว้เลย พูดมากนะ
ค่อยๆ มันมีลูกนึงอะกระโดดอ่ะ
อืม
สุดยอดเลยอะ
อีกอย่างหนึ่งใจต้องได้เลยทางตรงแล้วกด กดไม่ต้องเลี้ยง ได้หมดเลย โอ้ยที่ทิ้งเครื่องไกลมากเลย อนาคต ดูดีครับจับตาดูดี นี่มือใหม่นะครับ ปีหน้าเนี่ยจะลงมือมือเก่าแล้ว โอ้โหความเหยียบเลย โอ้ยเออเดบอกที่เหยียบเลยเหยียบเลย โอ้โหแล้วไปคลินิกแกเด้อ จะมารอด โอ้โห เออ ร้ายกันครับมือเขาเรียกว่าใหม่นะมาเล่นโอ้โห บูดูเดือด เห็นมันนั่นทักษะการขับขี่นี่คล้ายๆกันนะ
คานแข็ง
มา แลกกันมาวัดกัน
เมียระเบิด
อุดจะเดิน โอ้โหไอ้ที่ธรรมดานะครับนี่ คือ ดูแล้วพอๆกันผมว่าสีส้มชนะ มันไม่แน่ กดเลยกดเลย เดินลูกระนาดผ่านมาแล้ว อุตรดิตถ์ ด้านสีส้ม เอาแล้วครับเอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเห็นไหมครับ เห็นกับตาเลยครับพี่น้องเห็นเลยท่านผู้ชมครับ อาจารย์ชัยเสียหนึ่งขวด เออ ออกทีหลังไม่เป็นไร ออกทีหลังไม่เป็นไรเดี๋ยวดู เออแน่ขนาดไหน มา มาอาจารย์สอนเปิดกัน เออไม่แล้ว
ช่วยจัดการด้วยนะเจ้าหน้าที่เครื่องเสียง ด่วน
ดูกดออกทีหลังอาจจะเข้าเส้นชัยก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวดูครับพี่น้อง
ใครจะให้ไม่ได้
ดูดูท่านผู้ชม แต่ฝ่ายตรงข้ามดู หนึ่งสองหนึ่ง ของใหญ่ไม่แน่ใจ เอาเอาเอาเป็นอะไร สุดยอด เราเรา ผิดผิด เข้ามาโอ้โหเนี่ยแต่ใจ ขวานขาวแล้ว ถ้าเป็นนกกระยางเขาเรียกว่าขี้ขาว เนี่ยโอ้โห พันดุจริงๆซื้อไปแล้วครับ นี่ของ ของของไหนนะเดินโอ้โหเนี่ยคนพันดุจริง
เอาจังหวัดน่านเจอกับจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดน่านมาแล้วไว้ใจ พานุวัฒน์คฤหานนท์พานุวัฒน์คฤหานนท์นะครับ นักแข่งรูปหล่ออนาคตไกลอีกคนหนึ่งนะครับ สำหรับไอ้คันจาเม่ด้านในมโนจับครับ
ตีนมันร้อนอ่ะ
เจ้าของครัว เอ็น เอส เอส สุดท้าย สองคันนี่นะ ถ้าหากไม่มีปัญหาอะไรก็ อยู่ในหนึ่งถึงห้า ต่อไปแล้ว
บินเลย